ทุกอย่างที่มีฉันให้เธอไปหมดแล้ว ความรักดี
มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดินลับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวและทันใจวิ่งกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วดีดูสิหายไป มาวิ่งเร็วไวและทันใจวิ่งกลับกลับกลับมาวิ่งกลับกลับวิ่งแล้วลับพาเราไป มาวิ่งเร็วไวและทันใจวิ่งกลับกลับกลับมาวิ่งเร็วดีดูสิพาเราไปรีบเกาะเร็วไวและทันใจวิ่งกลับกลับกลับ
หิว หิวอีกแล้ว หิวนมเหรอ หิวนมเหรอ หิวนมอีกแล้ว โอ้ย หิว
มาวิ่งกลับกลับ
โอ้ยดูปากแจ๊บๆหิวแล้วนะ โอ้ยตาย
วิ่งเร็วไว
<laughs>
มาวิ่งเร็วดี
ฮะ หิวนมเหรอ
มาวิ่งเร็วไว
โอ้ โอ้ยหิวนมอีกแล้ว
กลับกลับ
โอ้ยดู
พาเราไปรีบเกาะเร็วไว
นั่น แอบดูดนม ดูดนิ้ว นั่น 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 <laughs> หิวนมใช่ไหม โอ้ แอบดูดนิ้วอะดู ดู ดู ไอ้ดูดู โอ้ย ไม่ไหวแล้วนี่ โอ้ ออกกายนิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วก็จะกินนมนะนั้นนะดู โอ้ <laughs> โอ้ นั่น โอ้ย โอ้ย ดู ดูคนขี้เกียจดูดิ โอ้ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ นั่น นั่น นั่น
รีบเกาะเร็วไวและทันใจ
จริงอ่ะ
มาวิ่งสะอาด
นม เอาไหมนม ฮะ เอาไหมนมเนี่ย เอาไหม เอ ไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ยเร็วเร็ว เอาไหมนมเอาไหมนั่นเอาไหมโอ้ยโอ้ยดูหน้าดิ โอ้ยดูหน้าดิโอ้ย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  โอ้ยนมนม นมนม โอ้ยโอ้ยหน้านมนม โอ้ยนมนมนม ใจจะขาดแล้วเร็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 ว โอ้ย
But only four little ducks came back. Four little ducks went swimming one day, over the hill and far away. Mother duck said, quack, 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 but only three little ducks came back. Three little ducks went swimming one day, over the hill and far away. Mother duck said, quack, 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 but only two little ducks came back. Two little ducks went swimming one day, over the hill and far away. Mother duck said, quack, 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 but only one little duck came back. One little duck went swimming one day, over the hill and far away. Mother duck said, quack, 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 but no little ducks came back. No little ducks went swimming one day, over the hill and far away.
ดีใจกดเองเป็นแล้วอ่ะเก่งแล้วลูกอ่ะกดเลยเออน้องเก่ง ดีใจน้องเก่งโอ้ กดเองเป็นแล้ว น้องโตแล้วโอ้น้องเก่ง เออ เก่งน้องเก่ง โอ้ใช่น้องกดเองเป็นแล้ว <laughs> ดีใจเหรอเออดีใจกดเองเป็นแล้วโอ้ เอากดดิกดเองนะ น้องกดเองเป็นแล้วนี่ ใช่ น้องโตแล้วไม่เอามือเข้าปากลูก ไม่เอามือเข้าปากไม่เอา แอะแอะแอะไม่เอามือเข้าปากกดเอามือไว้กด มือไว้กดแล้วคนเก่งแล้วเอามือไว้กดปุ่มอ่ะ เอาปลดปุ่มไม่เอาเข้าปากนะลูกนะ ต้นเจงอ่ะกด ไม่เอาเข้าปากแอะแอะแอะ แอะเอามือออกมาเอามือออกมา เอามือออกมาแล้วลูก เอามือออกเอามือออก เอามือออกแล้วลูกแล้ว เอาไว้กดเอาไว้กดนะเอาไว้กดปุ่ม อ่ากดปุ่มมือกดปุ่ม ใช่น้องเก่งกดปุ่มเลยลูกกด อ่ะกดลงไป <laughs> ดีใจกดเป็นแล้วเออน้องดีใจน้องกดเป็น โอ้น้องดีใจน้องกดเป็นแล้ว โอ้ น้องกดเป็นน้องดีใจอ่ะกดเลยโอ้ย โอ้ย เออดีใจลูก โอ้ยน้องดีใจน้องกดเป็นแล้วอ่ะกดเลยลูกกด อ่ะกดน้องกดเร็ว กดเลยเออ กดกดเอา แมวเข้าปากแมวเข้าปาก เอากดเร็วกดเร็ว กดเร็ว น้องกดเร็ว เอากดเร็วคนเก่งกด กดเอาเลย ชอบสีไหนกดเอา อ่า สบายใจ อ่าเก่งลูกกดเลยกดเลยแล้ว กดเอาเลยแมวเข้าปากแมวเข้าปากเอามือออก แอะเอามือออก เอามือออกเอ้ยสกปรกมือสกปรกออกเอ้ยเก่งมาก เอาเร็วกดเร็ว โอเคไม่เอาเข้าปากลูกมืออะสกปรกไม่เอาเข้าปาก แอะมือสกปรกเร็ว เอาไว้กดเนี่ยเอาไว้กดเล่นเร็วเร็ว เร็ว น้องโตแล้วน้องไม่ใช่เด็กนะนี่ มือไม่เอาหรอกสกปรกเอ้ย เอามือออกเร็ว <laughs> เอามือออกก่อน อือ แอะ สกปรก มือสกปรกอ่ะ เอามือออกเร็ว เอามือออกนะ น้องเอามือออกเร็ว มือมันสกปรกเห็นยัง มันสกปรกมากเลยเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมือสกปรกจังเลยเอ้ยเออเอาไว้กดแล้วเออเอาออกนะ กดแล้วกดแล้ว เอากดเอาไว้กด <laughs> เอาไว้กดแล้ว เอากดปุ่มได้มีเสียงแล้ว เออ แมวเข้าไป แอะมือสกปรก เอาออกเอาออกเออคนเจ๋งโอ้ รู้เรื่องอยู่อุ้ยเสียใจ เสียใจเหรอลูกโอ้เสียใจเหรอโอ้เสียใจย่าว่าเหรอ อ่ะ โอ้ย่าว่าเสียใจโอ้ย โอ้เอาไว้กดโอ้